สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักข้าพเจ้าชื่อวิภาพรชีวรักษ์สกุลวันนี้จะมาถวายเกียรติพระเจ้าและขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงเป็นแพทย์ของข้าพเจ้า มีอยู่วันหนึ่งอยู่ดีตื่นขึ้นมาลูกมาเรียก เรียกลูกเห็นหน้าปากเบี้ยวขากับมือไม่มีแรงลูกต้องประคองเข้าส่งโรงพยาบาลหมอบอกว่าเป็นเส้นเลือดสมองตีบ ให้พักโรงพยาบาลหนึ่งเดือน หลังจากนั้นก็กลับมาบ้านกายภาพอีกหนึ่งเดือนไปไหนไม่ได้เลยต้องอยู่บ้าน แล้วก็ทูลถามพระเจ้าว่าพระเจ้า ลูกรับใช้อยู่ดีๆเกิดอะไรขึ้นกับลูกพระเจ้าก็เปิดเผยสำแดงให้เราเข้าใจว่าบางอย่างเรารักษาดีแล้วแต่มีจุดบกพร่องบางจุดที่เราไม่ได้ทำคือการไม่ให้อภัยพี่น้อง จดจำคนผิดของเขาก็สารภาพครับพระองค์พระองค์ก็ทรงฟื้นกำลังใหม่รักษาให้ ให้หายเดือนที่สามนี้หายดีแล้วค่ะมาโบสถ์ได้ มาที่โบสถ์ได้รับกำลังใจจากศิษยาภิบาลพี่น้องทุกท่านขอบคุณที่มาที่โบสถ์มหาชนนี้ดรท่านเมตตาอวยพรแล้วสั่งให้หาย ข้าพเจ้ารู้สึกพระเจ้าแตะใจข้าพเจ้าหายแล้วพี่น้องขอพี่น้องทุกคนได้รับพระพรในคำยานนี้นะคะ เรามีสิ่งใดเราทูลถามพระเจ้าเราได้พระเจ้าช่วยแก้ไขปรับปรุงเรา แล้วพระเจ้าทรงนำเราและเสริมกำลังเราช่วยเราเข้าไปสู่ความชอบธรรมของมากมากขึ้น ขอพี่น้องให้มีหัวใจพึ่งพาพระเจ้านะ พึ่งพาพระองค์เพราะว่าพระองค์เป็นพระเจ้าที่ทรงพระกรุณาเราพระองค์เป็นผู้ทรงมีฤทธิ์ ให้เราชนะความอ่อนแอของร่างกายเราแล้วฟื้นคืนแล้วประทานความรักให้ครอบครัวลูกๆขอพี่น้องได้รับพระพรมากๆจากพระเจ้าทุกคนนะคะท่านใดที่ป่วยอยู่ขอหายดีนะคะขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
พระเจ้าดีต่อฉัน และพระองค์ทรงเติมฉัน ในวัน ที่อ่อนล้า แต่ทรงทันเวลาเสมอ ไม่ช้าและไม่สายไม่รีบร้อนตามใจฉัน